โอ้แบบนิ่งแหม
เป็นไง แขนล่มบางหัน
ตัวนี้ ร่มของครูบอลนะครับตัวนี้ตัดเย็บเองนะครับ
ลืมเก็บลืมเก็บ
ตัวนี้ความกว้างเท่าไหร่ครับครูบอลครับ
สามเมตรสี่สิบ
สามเมตรสี่สิบใช่ไหมครับ ตัวนี้ราคา ราคานี้บอกเลยใช่ไหมครับ
เออล่มสี่พันหก
ร่ม สี่พันหกร้อย นะครับ สี่พันหกร้อย นะครับ
ไม่รวมอันนี้
ไม่รวมส่งนะครับตัวนี้
ไม่ไม่ไม่รวมไม่รวมโครงชุดไฟ
ไม่รวมโครงนะครับนี่โครงชุดไฟนะครับไม่รวมนะครับเฉพาะร่มนะครับเท่าไหร่กัน สี่พันหกร้อย
แอน
นี่นะครับ สี่พันหกร้อย นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทางเพจหรือว่าทางไลน์ได้นะครับ ของอาจารย์นะครับสามเมตรห้าสิบบ่
สี่สิบ
สี่สิบ นี่นะครับชุดไฟนะครับตอนนี้มีไฟ
ตัวนี้
ชุดไฟเท่าไหร่ครับครู
รวมโครงชุดไฟแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
บาท
รวมรวมรีโมทยัง
ไม่รวม <laughs> โครงกับชุดไฟมันมอเตอร์มันอ่ะนะ
อ๋อยังไม่รวมนะ อ๋อโครงกับชุดไฟนะครับไม่รวมไม่รวมชุดชุดนี้นะครับชุดชุดรีโมทไม่รวมนะครับ
เออเออแล้วก็อีกอย่างอีกวะ
เราต้องเอาไปถ้าครบชุดเหรอครับ
รีโมทเนี่ยมันก็พันตอนนี้มันพันเท่าไหร่ตอนนี้มันพันสามพันสี่นะตอนนี้มันพันสี่
ครูบน พันสี่เป็นเท่าไหร่ครับ
ไมสกาย
เออแบตเตอรี่ก็ประมาณ หกร้อย
แบตเตอรี่ก็หกร้อย
ซิเวอร์
เป็นเท่าไหร่แล้ว
ที่ชาร์จอีกล่ะ
ที่ชาร์จเอาให้ครบเลยครับพร้อม
อ่าที่ชาร์จก็ประมาณพันเศษพันสองพันสาม
เอาพร้อมพร้อมพร้อมเล่นเท่าไหร่ครับตัวนี้
เอาพร้อมเล่นนะ
ครับพร้อมเล่นเลยครับชุดนี้เลยครับ
หมื่นสองพันห้าร้อย
เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับพร้อมเล่นนะครับชุดนี้นะครับโครงก็เป็นโครงเหล็กนะครับ
ของเหล็กทนทาน
นี่โครงเหล็กนะครับแล้วก็ใบก็สามเพจเพจนะครับ แล้วก็มีชุดไฟชุดนี้
เดี๋ยวรีวิวหมดตึ๊บตึ๊
นี่นะครับ แต่ร่มตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นเก่าไม่ได้ผลิตแล้วเอ้ยผลิตอยู่ครับ
บอบริ
รุ่นรุ่นเก่าไม่ได้ผลิตนะครับจะเป็นรุ่นร่มรุ่นใหม่นะครับสวยมากเลยนะครับ
ตัวนี้น่าจะ ส่งไปเยอรมัน
ตัวอ๋อตัวนี้ครัวมาเทสนะครับตัวนี้เขาเอาแล้วนะครับ
ส่งไปเยอรมัน
ลูกค้าอยู่เยอรมันมาสั่น นี่นะครับสวยมากอ่าเราเราจะมา test ให้ดูนะครับ อ่าวิธี test ก็คือจับยังไงครับ
อย่างเงี้ยมันถึงจะบด
ครู อ๋อจับแบบนี้นะครับต้องระวังนิ้วด้วยนะครับตัวนี้โดนนิ้วเนี่ยขาดไหมครับ ไม่ขาดนะครับแต่ว่าเลือดจะออกนะครับ
เลือดสาดครับ
อ่านะครับวิธีขึ้นร่มนะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับ
แกนลมนะครับดูแกนลม
ดูแกนลมนะครับฝั่งนี้นะครับ โอ้โห คือมาตรฐานแท้ นี่นะครับ
มันตีบ่ได้
ร่มตัวนี้เอามาเทสเพื่อจะส่งไปเยอรมันนะครับ โอ
บินบินนี่คือเช็คสายครับ
้ อู้ สวยมากเลยนะครับนี่ครับ
เอ่อตอนบินหมายความว่าเรามาบินเช็คสายว่าเราขึ้นถูกต้องทุกตำแหน่งไหม
อ๋อบินเช็ครอบหนึ่งใช่ไหมครับ
เพราะว่า เพราะว่ามันก็มีบางครั้งที่มันรีบมันก็ใส่ผิดเส้น
อืมใส่ผิดเส้นมีการใส่ผิดเส้นอ่าตำแหน่ง
ใส่ผิดตำแหน่งผิดเส้นเอ่อ ครั้งเดียวก็ไม่ได้แล้วบินไม่ได้แล้ว
อ๋อ ถ้าใส่ผิดก็บินไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ต้องเราต้องมา test นะครับ
อ๋อ ร่มทุกใบนะครับ ที่จะส่งออกไปนะครับ เราต้องผ่านการ test นะครับ
อ่า
คิว ซี ใช่ไหมครับครูบน
ใช่ตอนตอน
อ่าต้องผ่าน คิว ซี แต่ test แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า
เอ่อจะมืดหน่อยก็ไม่เป็นไร
อ่า ไม่ใช่ว่าจะทำเสร็จแล้ว จะส่งได้เลยไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ผมตัวนี้ครูเอามา test ก่อนที่จะส่ง
ตอนนี้น้ำหนักน้ำหนักโครงมันเบาอยู่อ่าจริงๆมันต้องประมาณโลแปด
อ๋อ น้ำหนักโครงถ้าเราจะให้มันหนักกว่านี้เราต้องทำไงครับเราถ่วง
ถ่วงเลยถ่วงเลยง่ายสุด
อ๋อถ่วงนะครับ
ซื้อลูกปืนมาสักลูกปืนที่มันขายเป็นเม็ดเป็นเม็ดอ่ะ
อ๋อ อ่า ลูกปืนที่ว่าเอาไว้ตกปลาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกปืนตกปลาแพง
อ้าวไม่ใช่ปะ อ๋อมันแพง
ลูกปืนไอ้นั่นลูกปืนพวก อะไรนะ
อะไรรถใช่ไหมครับ
เออนั่นแหละที่เขาเอาตามขายตามร้านดู
อ๋อ อ๋อ เรามาถ่วงให้มันน้ำหนักได้นะครับ
อืมแพ็คไว้ประมาณ อ่าถุงละหนึ่งถุงละหนึ่งขีดก็ได้
ถุงละหนึ่งขีด
อ่าแล้วก็สมมติว่าเราจะได้น้ำหนักเพิ่มสาม สามขีดแล้วก็ใส่สามถุงเนี่ย
อ๋อ
อ่าลมแรงแล้วก็ใส่เลยสี่ห้าถุงเข้าไปเลยลมแรงเราจะบินสู้ลม
อ๋อ วิธีถ่วงก็คือเราถ่วงตามลมใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ถ่วงตามลมนะครับ ถ้าลมแรงถ้าถ้าเครื่องมันเบาหรือว่าไอตัวนี้มันเบามันมันจะบินไม่ได้นะครับ
อ่าใช่
มันจะโดนลมซัดไปก่อนนะครับ
ถ้าจะบินชิวๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องถ่วงอะไรเลย
อ่า ตัวนี้คือเรามา test เนี่ยมันไม่มีลมนะครับ
อ่า
เราสามารถบินแบบนี้ได้ โอ้โห สวยมากครับสวยมาก
เอาแล้วโลพัดกลับมา
นี่นะครับ สวยมากครับ สวยมาก
อืม
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของผมยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับเนี่ยครับ
อันนี้คือโลโลพัดตามลมมันจะมันจะวูบลงเร็ว
อืมครับโอ้สวยมากนะครับ
อ่า
สวยจริงๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะดูใน
เลี้ยวแคบๆอย่างนี้ครับ
โอ้โห ดูเลี้ยวแคบๆครับ
การเลี้ยวนี่ต้องให้ เติมเครื่องเร่งนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะเติม อ่าอากาศเข้าไปในช่องเซลล์นะครับถ้าเราไม่เติมเลยลมมันจะหลวม
อืม ครับ เราต้องเติมเติมช่วยมันใช่ไหมครับ
เติมนี่นี่ตอนตอนสังเกตตอนเลี้ยวนี่ครับปึ๊บแล้วปล่อย
ต่อไปนะครับจะสาย landing นะครับ ตัวนี้ไม่สปอร์ตนะครับ จะเอาเครื่องคอเครื่องลงนะครับ ดูนะครับร่มนิ่งมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเห็นตัวจริงเนี่ย จะถูกใจมากเลยนะครับ ตอนนี้มันค่ำๆนะครับ เนี่ยเราสามารถโอ้โหเล่นท่าได้เลยนะครับเขาเรียกว่าท่าอะไรครับ spiral หรือเปล่าครับครูครับ โอ้โหสวยมากเลยนะครับ ท่า spiral นะครับ
ปีกจะพับแป๊บหนึ่งแล้วก็จะคืนนะครับ
อ่า ตัวนี้ปีกพับนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคน ปีกพับ คืนนะครับ โอ้โห มันเหมือนร่มไทยนะครับนะครับ เออมาตรฐานจริงๆนะครับ คนทำนี่ก็ ทำไปได้นะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวเราพามาตัดกล้องนิดนึง
จะโลฟาสมารอบหนึ่งนะครับ
วันนี้เราเซตร่มตอนอากาศคุมภูคุมภูนะครับ
อืมภูมิภูคืออะไรครับครูครับ
<laughs>
อากาศเหมือนจะมืดๆไม่สลัวสลัวใช่ไหมครับโอ้โห
สลัวสลัว จะมืดจะค่ำเขาเรียกว่าภูมิภู
อ่าภูมิภูว่าสันนะครับใครสนใจก็ติดต่อนะครับ ทาง Facebook นะครับ ทางไลน์นะครับ
โอ้ยจริงๆมันท้ายวังเว้นเนาะโอ้
อ่า เอียงกะบนบนอาซีเนาะ
เออ
บนอาซีนะครับ พิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับ
เอา landing
ยังไม่มีตังค์หรือว่าอะไรนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลก่อนได้นะครับ ทักมาทางไลน์ทางข้อความเพจก็ได้นะครับ มีคำตอบให้นะครับ พี่เขาใจดีมากนะครับ
เอา
แล้วก็รับประกันนะครับครู เรื่องรับประกันนี่
กันตลอดชีวิต
ตลอดอายุการใช้งานนะครับ
เอาลงนะ
อ่า ตอนนี้จะอ่า landing แล้วนะครับ วิธีลงนะครับ บังคับมาเบาๆนะครับ โอ้โห นิ่งมาก โอ้ย นี่นะครับ จบ กันนะครับ
ภารกิจ
จบภารกิจนะครับ สวยมากนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทางเพจพี่เขาได้นะครับ
เรื่อง เรื่องของเกี่ยวนะ
อ่า เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ